นี่ไม่ใช่รถ automatic sport แบบที่ใครๆเข้าใจ แต่นี่คือรถ automatic touring ที่เน้นความสะดวกสบายในการขับขี่เป็นหลัก ไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับหรือคนซ้อนก็ตาม มีความสะดวกสบายอย่างแน่นอน แล้วก็กำลังเครื่องยนต์มีให้ใช้แบบเหลือๆฮะแล้วก็เทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่มีให้ใช้แบบจัดหนักจัดเต็ม ยิ่งใครใช้ขับขี่เดินทางไกลนะ ถือว่าตัวนี้สบายมากๆครับ แทบจะเป็นโซฟาที่มีกำลังมากกว่า Forza สามห้าศูนย์ ที่คุณเคยขับมาแบบเท่าตัวหนึ่งก็ว่าได้ สวัสดีครับ ผมป่าน BoxZa Racing วันนี้มีโอกาสมาสัมผัสขับขี่ big scooter รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Honda ก็คือ Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ ครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยผมมีมุมมองความคิดเห็นอะไรอย่างไรสำหรับรถสกูตเตอร์รุ่นนี้นะรถรุ่นนี้เปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ในราคาขนาดนี้ผ่านการพิจารณาไต่ตองมาดิบดีพอสมควรแล้วครับ เพราะปฏิเสธไม่ได้ครับ สี่แสน ก็ไม่ใช่เงินน้อยๆอย่างแน่นอน ก็จะซื้อทั้งทีก็ต้องให้มันถูกต้องว่าเฮ้ยว่ามันควรจะเป็นอย่างที่เราคิดไหมมันใช่อย่างที่เราต้องการใช่โจทย์ที่เราต้องการหรือเปล่า หลักๆเลยผมมองว่าถ้าโจทย์ของคุณน่ะต้องการซื้อรถสกูตเตอร์สักคันหนึ่งที่แบบมันมีความอเนกประสงค์แบบ ครอบคลุมจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่สามารถใช้ขับขี่ในเมืองได้นอกเมืองได้ แล้วก็ยังให้ feeling ความเป็นรถเกียร์อยู่ขึ้นเขาลงเขา ยังมี Engine Brake ให้คุณสัมผัสได้ คุณสามารถเล่นกับระบบเกียร์ได้อยู่ Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจที่ต้องบอกว่าคุณต้องไปลองสัมผัสขับขี่ด้วยตัวเองฮะ ทีเนี้ยเดี๋ยวผมมาลองแตกเป็นยิบย่อยให้แล้วกันว่าอะไรอย่างไงครับทำไมถึงบอกว่ามันมีความอเนกประสงค์ก็ผมขับขี่เนาะได้มีโอกาสได้ทดลองขับขี่ ผมรู้สึกว่าเออ มิติตัวรถของเขาน้ำหนักของเขา balance อะไรต่างๆอ่ะมัน สามารถใช้ขับขี่ในเมืองได้ฮะเมื่อคุณขับรถรุ่นนี้คล่องเมื่อไหร่นะผมมั่นใจว่าคุณสามารถมุดได้เท่ากับ Forza สามห้าศูนย์นั่นแหละ Forza สามห้าศูนย์ไปได้ ตัวนี้ เจ็ดห้าศูนย์ ไปได้ฮะอาจจะติดเรื่องวงเลี้ยวเวลาหักสุดซ้ายขวาสักเล็กน้อยฮะแต่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วสำหรับตรงนี้เนาะทีนี้ เครื่องยนต์ของเขามัน เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซีเนาะขี่ดีๆเลี้ยงคันเร่งดีๆก็ประหยัดฮะ อ่ะผมพูดเลยว่าอ่ะอย่างอย่างพี่จอนโพสต์ลงในโซเชียลในในสื่อของเขาว่า เขาสามารถทำได้ที่เฉลี่ย สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรฮะถ้าขี่ดีๆฮะแต่ถ้าใครเสี่ยงคันเร่งหน่อยบิดคันเร่งหน่อยก็ ตึงมือหน่อยก็กินน้ำมันหน่อยก็เป็นเรื่องธรรมดาทีเนี้ยรถรุ่นนี้มันขายในต่างประเทศมาสักพักแล้วเจนนี้นะก็ผมไปหาข้อมูลจากต่างประเทศมาแล้วกันก็เฉลี่ยของเขาอะลิตรหนึ่งอะถ้าขี่แบบชาวบ้านขี่ก็ได้เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรฮะแล้วก็ถังหนึ่งก็อันนี้อยู่ที่น้ำหนักมือแล้วก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ไม่เกินนี้บวกลบอีกทีหนึ่งอันนี้คือข้อมูลจากต่างประเทศเนาะผมคิดว่าบ้านเขาบ้านเราอัตราสิ้นเปลืองไงก็ไม่ต่างกันอยู่ดีกลับมาที่ เรื่องความสะดวกสบายฮะผมเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์ก่อนละกันเพราะว่าระบบเกียร์ของเขาอ่ะมันเป็น DCT เป็น generation ใหม่เลยเป็นคลัตช์คู่ฮะซึ่งต้องบอกว่าคลัตช์คู่ของเขาอ่ะมันทำงานแยกกันตัวหนึ่งอ่ะสมมติคลัตช์หนึ่งอันอ่ะจะอาจจะจับเกียร์หนึ่ง สาม ห้าอีกตัวหนึ่งอาจจะจับสอง สี่ หกทำให้แบบเกียร์มันมีความ smooth มันมีความเป็นธรรมชาติมากๆฮะเอาง่ายๆว่ามัน smooth smooth มากครับมัน feel เหมือนแบบ feel ธรรมชาติพอสมควรเลย feel แบบเออไม่ขับแล้วไม่เอะอะเอะอะว่าแปลกประหลาดอะประมาณนี้แล้วกัน ทีเนี้ย รถมันจะมีโหมดใช่ไหมมีโหมดให้เลือกห้าโหมดโดยจะเป็น custom สองโหมดแล้วก็อีกสามโหมดเป็นเป็นที่เขาเซ็ตมาจากโรงงานครับ Standard Sport Rain แต่ละโหมด feeling ต่างกันชัดเจนครับถ้าคุณอยากประหยัดขับขี่ในเมืองเป็นหลักไม่ต้องการอัตราเร่งอะไรมากมาย Standard ครับจบให้คุณได้เลยขี่เพลินๆชิลๆสบายแต่ถ้าใครเซียนหน่อยอยากบิดมันๆอัตราเร่งดีก็สปอร์ตครับแต่วันไหนฝนตกรู้สึกว่าเฮ้ยรถมัน torque เยอะขนาดนี้ก็กด Rain ครับ Rain มันจะ drop กำลังเครื่องลงให้จากเดิมแต่เอาจริงอะต่อให้ฝนตกคุณใส่โหมดสปอร์ตอะรถมันมีเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ที่ดีอยู่แล้วฮะ traction control อย่างนี้ ตัดให้คุณได้อย่างแน่นอนระบบเบรก เอ บี เอส หน้าหลังฮะของพวกนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วจริงๆผมเรียกว่าอุปกรณ์พวกนี้มีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าไม่มีให้ใช้ฮะแล้วพอเป็นรถใหญ่ๆอย่างนี้นะมันปกติแล้วที่ค่ายจะใส่มาให้ใช้งานฮะทีเนี้ยที่เล่าไปอันนี้คือเรื่องขับขี่ในเมืองที่บอกว่าเอ๊ะมันได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาฮะ ขับขี่ออกนอกทางไกลแล้วเป็นไงเมื่อในเมืองมันได้อยู่แล้วอะทางไกลก็สบายๆฮะชิลๆเลยแล้วก็ มี cruise control ให้ใช้งานนะสบายแบบขับขี่ทางไกลนะล็อกความเร็วไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ ไปเพลินๆสบายๆฮะยิ่งไปทางเขาลงเขานะก็ถ้ายังขี้เกียจเข้าเกียร์อยู่อ่ะก็ยังเป็น auto อยู่ใช่ไหมมันก็เวลาลงเขามันก็มี engine brake ให้มีการ change เกียร์ให้ฮะแล้วก็แต่ถ้าใครอยากสนุกก็ปรับเป็นโหมด manual นะฮะก็เป็นคนเข้าเกียร์เองที่ประกับด้านซ้ายฮะมันเป็นมันเป็นสวิตช์ บวกลบอยู่อยู่ฮะอยู่ที่นิ้วชี้นิ้วนิ้วโป้งเราอะก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายจุดนี้นะเลยเลยมองว่าเออทั้งขับขี่ทางไกลแล้วก็ในเมืองอ่ะไอ้คัน Forza เจ็ดห้าศูนย์เนี่ยตอบโจทย์พอสมควรครับสำหรับใครที่มีข้อจำกัดว่าเอ้ยสามารถครอบครองรถได้คันเดียวนะแล้วก็อันเนี้ยผมคุยเรื่อง detail เครื่องยนต์เป็นหลักใช่ไหม feeling การขับขี่อ่ะ top speed จริงๆผมว่าไปดูช่องอื่นน่าจะเห็นหมดแล้วผมทำได้ของผมแล้วกันหนึ่งร้อยแปดสิบ สองแปดสามแล้วเราเนี้ยแล้วมันยังสามารถไปได้อีกนะอันนี้ขับขี่คนเดียวแล้วก็หมอบนะแต่ อ่าผมรู้สึกว่ามันยังไปได้อีกอ่ะอันนี้ก็ลองไป ค้นหาคำตอบกันเองแล้วกันถ้าใครสนใจแต่จริงๆผมว่าขับขี่จริงๆความเร็วตามกฎหมายฮะสะดวกสบาย ชิลขับมองวิวข้างทางบ้างอะไรบ้างฮะดีกว่าไม่ต้องไปเค้นมากชีวิตเหนื่อย ถ้าใครคาดหวังว่ามันจะเป็นตัวซิ่งตัววิ่งแรงอะไรพวกนี้เดิมๆไม่ใช่คำตอบครับอาจจะต้องเอาไป modify เพิ่มเติมทำ เซตนู่นทำนี่ใหม่ เพื่อให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมนะแต่จริงๆผมมองว่าเท่านี้มันก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วรถมันก็ ไม่ได้เกิดมาเพื่อแบบซิ่งวิ่งเอาเวลาทำนู่นทำนี่นะถือว่ารถมันก็ ออกแบบมาเพื่อใช้ใช้ในชีวิตประจำวันมากกว่าเน้นความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ใช้งานเป็นหลักอ่าอันนี้เรื่อง feeling เครื่องยนต์แล้วก็เล่า ช่วงล่างเนาะช่วงล่างเขาเป็นโชว่าทั้งหน้าทั้งหลังข้างหน้าดูแล้วมันคือตัวสเปคเดียวกับตัวที่อยู่ใน ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ข้างหลังก็ปรับค่า preload ได้ สิบ จุดห้า เรื่อง balance การขับขี่ตรงนี้รถทำได้ดีพอรถทรงตัวได้ปุ๊บอะโหการโยนการเข้าโค้งผมขี่ที่สนามช้างใช่ไหมผมรู้สึกว่าเอ้ยรถโยนเข้าโค้งง่ายนะไม่รู้สึกแบบเอ๊ะอะเอ๊ะอะแปลกอะไรเลยถือว่าทำได้ดี ระบบเบรก คือเอาจริงอะ torque มันเยอะแต่ปลายมันไม่ได้เร็วอะไรมากมายอะระบบข้างหน้าเป็น disc คู่เป็นคาลิเปอร์สี่ pot ข้างหลัง หนึ่ง pot เป็นมาตรฐานอยู่แล้วใช่ไหม เบรกอยู่มั่นใจครับอันนี้คือผ้าเบรกเดิมโรงงานปั๊มเบรกเป็น Nissin นะเพียงพอต่อการใช้งานแล้วสำหรับตรงจุดนี้เรื่องความสะดวกสบายเนาะคือ รถปัจจุบันน่ะ ยิ่งเป็นสกูตเตอร์ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าโหสบายกว่ารถรถเกียร์รถสปอร์ตอะไรอยู่แล้วฮะไม่ว่าจะเป็นท่านั่งการขับขี่ก่อนคันนี้ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบผมสามารถวางขายืดไปด้านหน้ายืดยืดสุดด้านหน้าได้สุดขาเลยก็ถือว่าแบบนั่งสบายมีเบาะนั่งดีฮะเบาะนั่งคนขับถือว่าดีมากๆยืดเหยียดได้ จะมีจุดหนึ่งที่ผมพูดไม่ได้แล้วกันก็คือเบาะคนซ้อนฮะถ้าไปสังเกตดีไซน์มันอะดีไซน์มันจะมีความแบบราบเรียบแปลกๆไปเลยก็รู้สึกว่ามันไม่รองรับกับสรีระตูดเราหรือเปล่าอันเนี้ยถ้าใครมีคนซ้อนนะแนะนำให้ลองไปลองซ้อนลอง test ด้วยกันก่อนทั้งคู่ฮะเพื่อจะได้คำตอบแต่จริงๆอะผมว่าเบาะมันสามารถไปปรับแก้ custom ได้ถ้าคุณชอบ Forza เจ็ดห้าศูนย์อยู่แล้วมันสาไอ้พวกไอ้เรื่องเบาะเนี่ยเรื่องเล็กน้อยมากๆสามารถไปปรับแก้ไขอะไรได้แบบสบายๆเลยอ่านี่เรื่องท่านั่งการขับขี่ใช่ไหมอ่าแล้วที่เก็บของใต้เบาะ ยี่สิบสอง ลิตรหรือ ยี่สิบสาม ลิตรผมจำไม่ได้ก็เคลมว่าใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบฮะแล้วก็ใต้เบาะเขาก็มีไฟส่องสว่างเป็น แอล อี ดี ให้เวลากลางคืนก็ส่องสว่างเห็นชัดเจนครับไอ้ตัวฝาเปิดของเขาเป็นโช้คคู่ฮะแข็งแรงมั่นคงแล้วก็ข้างหน้าเป็นเกะอยู่ฝั่งขวาใส่โทรศัพท์ได้ฮะเล็กน้อยไม่สามารถล็อกได้นะถ้าจอดทิ้งอะไรพวกนี้ของมีค่าจะไว้ไม่ได้เพราะมันสามารถเปิดได้เลยแล้วก็รถมีที่ชาร์จมือถืออยู่ที่ตรงตุ๊กตาแฮนด์ด้านหน้าฮะก็เป็น Type C เรียบร้อยแล้วมีเรื่องอะไรอีกนะที่น่าพูดถึงอ่ารถรองรับการเชื่อมต่อมือถือฮะรถสินก็พัฒนามานานแล้วก็มีความเสถียรขึ้นอะไรดีขึ้นกว่าเดิมเยอะฮะถ้าใครชอบเชื่อมต่ออะไรกับรถนะทีเนี้ย มันชวนคิดเหมือนกันนะ แล้วใครล่ะ ใครที่แบบซื้อรถคันหนึ่งแล้วรู้สึกว่า เอ้ย คันเดียวในบ้านเท่านั้น อยากได้เครื่องใหญ่ ขี่ออกต่างจังหวัดดี เทคโนโลยีดี อ่ะ Forza เจ็ดห้าศูนย์ ตอบตอบโจทย์คุณได้ครับ ทั้งในเมืองและนอกเมือง แต่แต่ถ้าคุณ ไม่ได้แบบ need มากแล้วกันผมว่าผมรู้สึกถ้าคุณไม่ต้องแบบเฮ้ยไม่ต้องแบบ need มาก ตอนนี้ขี่ Forza สามห้าศูนย์ อยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าความเร็วมันเพียงพอแล้วรถรู้สึก มันทุกอย่างมันเพียงพอแล้วขึ้นเขาลงเขาก็รู้สึกว่าเออก็แม้ไม่มี engine brake เออเป็นสายพานเนาะแต่ก็สามารถควบคุมรถได้ใช้เบรกได้ รู้สึกว่าเออขับไปไหนก็ร้อยนึงไม่ต้องอะไรมากมายอ่ะผมรู้สึกว่าอันนี้อาจ Forza เจ็ดห้าศูนย์ การอัพไปอ่ะ อาจจะไม่ใช่คำตอบของคุณนะ ถ้าคุณไม่อยากได้รถที่เร็วขึ้นแรงขึ้นอะไรพวกนี้นะ ถ้าขี่เท่าเดิมผมรู้สึกว่าขี่ Forza สามห้าศูนย์เหมือนเดิมก็ไม่ผิดหวังครับ เพราะอย่างน้อยรถเล็กเนาะค่าดูแลถูกกว่าอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติฮะ แล้วก็ก็ซื้อรถใหญ่ไปแล้วก็ใช้ไม่คุ้มผมรู้สึกว่า ก็พูดยากเนาะผมรู้สึกว่าถ้ารถ Forza สามห้าศูนย์เพียงพอแล้วอะไรแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องอัพฮะแต่จริงๆก็สิบปากว่าไม่เท่ากับคุณไปสัมผัสขับขี่ด้วยตัวเองฮะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่อง Forza เจ็ดห้าศูนย์นะที่ผมมีโอกาสได้ทดลองขับขี่สัมผัส ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโลแล้วก็มีในในสนามใน track สนามช้างอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีฮะก็พูดได้ประมาณนี้เนาะอ่ะถ้าดูมันนะคิดว่าคลิปนี้จะไม่ได้ลงเรื่องสเปค detail รถเลยฮะก็สามารถไปหาดูได้ที่ช่องอื่นนะอันนี้มาเล่าความรู้สึกที่ผมได้สัมผัสขับขี่มุมมองของผมแล้วกันมีที่มีต่อ Honda Forza เจ็ดห้าศูนย์ ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดหัวใจพวกเราด้วยครับชาว BoxZa Racing ไว้คลิปหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นไหนก็สามารถติดตามกันได้สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ